เลี้ยวเข้าห้างกันทั้งนั้นเลยอ่ะ ทำให้ลองถ่ายอ่ะ กดถ่ายได้ยัง ตอนนี้นะครับอยู่ที่อันหน้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ สังเกตดูนะครับคุเตื้อเนี่ย ช่วงสงกรานต์ปีใหม่เนี่ย คนจะไม่ค่อยเข้าห้างกันเท่าใดเนาะแต่รู้สึกว่าปีนี้นะครับ คนจะขับรถเข้าห้างกันนักขนาดเลยนะครับ คือคนเลือกที่จะเข้าห้างกันนะครับ คือถนน ถนนอันเลนที่เข้าห้างนี่รถรถยาวขนาดเลย เพราะว่าในห้างอ่ะ อย่างอย่างห้างแอร์พอร์ตเนี่ยเปิ้นจะมีอันกาดหลวงแอร์พอร์ตเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีของกินของว่างมากินกับข้าวเมืองเนี่ยกินข้าวซอย กินน้ำเงี้ยวเนี่ยครับ มันก็สะดวกดีนะครับ ตอนนี้ผมจะขับไปเส้นงัวลายนะครับ ตอนนี้กำลังขับรถผ่านมาแถวกาดมณีตรงศูนย์วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ถนนงัวลาย ถนนถนนงัวลายก็คือถนนคนเดินงัวลายที่เปิ้นจัดกันวันเสาร์นะครับไผ่มาแอวเจียงใหม่ก็ ถ้ามาถนนคนเดินก็วันเสาร์ก็จะเป็นเส้นเนี้ยนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ บอกฮูว่าตอนนี้เปิ้นปิ๊กมาเปิดแล้วหรือยังนะครับ ถนนคนเดินวันเสาร์งัวลาย เพราะช่วงโควิด หันว่าอันยั้งไปยั้งไปว่าหยุดนะครับ หยุดไป เหลือก็คนเดินเออถนนคนเดินวันอาทิตย์ เส้นต้าแปที่ตอนนี้ปิกมาเปิดละ งัวลายก็เป็นหมู่บ้านชุมชนหัตถกรรมเครื่องเงินนะนะครับที่ขึ้นชื่อของเชียงใหม่ เดี๋ยวผมจะขับรถแอลแวดคูเมืองเชียงใหม่เพื่อหันบรรยากาศนะครับ ว่าคูเมืองเชียงใหม่ช่วงประเพณีปีใหม่เมือง อ่าหลังเปิดประเทศนะครับ จะเป็นจะได้พ่อง ซึ่งตำแหน่งที่ผมเลือกครับ แอลเนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่ปกติทั่วไปแล้ว จะเป็น จุดเล่นน้ำอ่ะนะครับ เนี่ยตามหมูเนี่ย รอบคูเมืองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจุดเล่นน้ำ ฝรั่งที่เขาพักเกสต์เฮาส์อยู่ตามหมูเนี่ยนะครับเขาก็จะออกมาเล่นน้ำกัน นะครับ เขาก็มาพอว่าปีนี้เป็นจะได้พ่องนะครับ หันเปิ้นอันติดป้ายไว้นะครับ ห้ามจำหน่ายสินค้า <laughs> อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับคูเมืองเริ่มตั้งแต่ กาดประตูเจียงใหม่นะครับ รู้สึกว่าเปิ้นห้ามเล่นน้ำนะครับ แต่ฮือ อ่าทำกิจกรรม ทางประเพณีได้นะครับ เช่นขนทรายเข้าวัด สรงน้ำพระนะครับ ทำบุญ รดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่ แบบเอี้ยจะยากได้ แต่ถ้าเกิดเล่นน้ำปะแป้ง นะครับ ช่วงโควิดเปิ้นบ่ฮื้อยะนะครับ อ๋อเปิ้นเปิ้นอันเอาตุงมาประดับนะครับ ตรงนี้ก็คือประตูหายาแล้วนะครับ แล้วก็ขวามือทางในปูนก็คือ อันสวนบกหาด โอ้สวนบกหาดมีบัวตัวเฮ้ย เนี่ย โซนเนี้ยนะก็จะ คนมาเล่นน้ำนักเหมือนกันผู้เตื้อนะครับเพราะว่ามันน้ำมันเปียง ถนนเนาะ มัน ตักน้ำง่ายอีเตอร์ ละอ่อนวัยรุ่นเนาะชอบมาเล่นกันตรงเนี้ย แล้วก็เก้าไม้มันนักมันห่มนะครับมันบ่ค่อยฮ้อนเวลามาเล่นน้ำอ่ะ ปีนี้ก็คือดักปิ้งนะครับ <laughs> เพื่อความปลอดภัยเนาะ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนี่โอ้ เนี่ยช่วงเวลาเนี้ย ช่วงบ่ายเนี่ยคนจะ เล่นมาเล่นเริ่มมาเล่นน้ำกันนัก ตอนนี้เราขับรถอัน แวดคูเมืองนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปส่งน้ำพระ ที่ตรงต้าแปนะครับ ที่ข่วงประตูต้าแป บอกว่าจะตันก่อนเพราะว่าอันเปิ้ลเริ่มอันบ่ายสามโมง ตอนนี้อัน ประมาณ บ่ายสองโมงครึ่ง หันก็ตั้งเต็นท์เลยเนาะ มาขึ้นเล่นน้ำ นั่นก็ ผ่านประตูสวนดอกมาตอนนี้มาที่แจงหัวลินแล้วนะครับ รู้สึกว่ามากี่วันที่ผ่านมาเพิ่นมีการทำบุญแล้วก็อันเฉลิมฉลองเจียงใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบหกปี นะครับถ้าจำมาผิดนะครับถ้าจำตัวเลขมาผิดนะครับคืออายุของเวียงเจียงใหม่นะครับ คือเหมือนจะครบรอบ เนี่ยช่วงช่วงปีใหม่เมืองเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองถ่ายวัดวัดโลกโมลีด้วยนะครับ เพราะว่าวัดเนี้ยเปิ้นนาน ประดับตกแต่งงามดีนะครับในช่วงเทศกาลต่างๆแล้วก็เป็นวัดที่ นักท่องเที่ยวชอบมาแอวกันนะครับ อืมงามดีครับ วัดโลกโมลีนะครับ ประดับด้วยตุงอันนี้เป็นคำว่าตุงบ่วงนะครับที่ที่เป็นห่วงห่วงเนี่ยนะครับ เป็นคำว่าตุงบ่วงนะครับ แล้วก็แล้วก็มีตุงปีเปิ้งก็คือ ธงปีนักกษัตริย์ ปีนักษัตริย์นะครับเป็นคำว่าปีนักษัตริย์ ตั้งหน้าก็เป็น ประตูจ้างเผือกนะครับ ตรงนี้ก็กู้เตื้อก็จะคึกคักเหมือนกันนะครับโซนนี้จะเป็นโซน พี่น้องพม่าไทยใหญ่นะครับเปิ้นจะมาเล่นกันตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแจงสีภูมินะครับ อันนี้วัดป่าเป้านะครับ วัดป่าเป้าแล้วก็เป็นแจงสีภูมิ โอ้ใครจะไปตังหน้าบันไดละเปิ้นใครจะอันปิดถนนตรงอันประตูต้าแปรละเพราะว่าขบวน ส่งน้ำ พระสิงห์ใครจะอันเริ่มละ เพราะฉะนั้นอัน เราจะมาเข้าไปทางใน ละกันนะครับ จะมาขับรถเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะเอารถเข้าไปจอดในเวียง ในกำแพงเวียงนะครับ แล้วก็จะเตียวไปแอวแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ คูเมืองเชียงใหม่ในช่วง เทศกาลปีใหม่เมืองนะครับ วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ วันที่เปิ้ลมีการ จัดประเพณีส่งน้ำพระนะครับ